ใช้ Wi-Fi นอกบ้าน ไม่ปลอดภัยจริงไหมคะ
อาจจะเรียกว่าจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Wi-Fi ของบ้านเราเองนะครับถ้าเป็น เน็ตมือถือของเราเอง สามจี สี่จี ห้าจี เนี่ย ก็แน่นอนย่อมมีความปลอดภัย กว่าสิ่งที่เราเรียกว่า Public Wi-Fi นะครับแต่คำว่า Public Wi-Fi เนี่ยก็มีหลายระดับนะครับผู้ให้บริการที่เป็นร้านค้าโรงแรมนะครับร้านกาแฟ อันนี้เรารู้จักตัวตนของเขาเราใช้บริการที่เขาเนี่ยก็จะมีความปลอดภัย อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นอะไรที่เราไปสถานที่ไหนก็ไม่รู้ Wi-Fi เป็นของใครไม่รู้อันนี้ผมก็อยากแนะนำว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงดีกว่านะครับก็ใช้เน็ตมือถือของเราเองหรือใช้จากอะไรที่เรารู้จักก็น่าจะปลอดภัยกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งบริบท สถานการณ์รอบข้างด้วยนะครับว่าเราใช้ Wi-Fi นั้นเพื่อทำอะไรนะครับเพื่อดูข้อมูลทั่วๆไปอาจจะยังไม่ต้องระมัดระวังมากแต่ถ้าจะเป็นเรื่องของธุรกรรม บางอย่างที่สำคัญก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงพวก Public Wi-Fi ที่เราไม่รู้จักตัวตนเขาเราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ให้บริการเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงดีกว่า